สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สองกรกฎาคมปีหกแปดนะครับ วันนี้ก็เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับเนาะ ของวันพุธครับเนาะพุธที่สอง คลิปนี้จะมาในทางของลาวพัฒนานะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะคือลาวพัฒนา ช่วงเช้าก็ลงแนวทางของฮานอยไปแล้วนะครับเนาะ ถ้าเป็นคอฮานอยก็ <coughs> ใครเป็นคอฮานอยก็ เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับ <coughs> ก็กดตรงรูปคนซ้ายมือนะครับเนาะ ด้านล่างซ้ายมือที่เป็นรูปบ่าวสารคามก็เข้าไป ค้นดูได้เลยครับเนาะ คลิปฮานอยนะครับเนาะสลับคอฮานอย อันนี้ก็สลับคอลาวพัฒนานะครับ ทีนี้ ลาวพัฒนาเราสองทุ่มนะครับเนาะ บางคนก็ฮานอยอย่างเดียวนะครับเนาะคนก็ลาวพัฒนาอย่างเดียว บางคนก็รัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับ ส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะ ได้หมด ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเหมือนเดิมนะครับเนาะมีถูกมีผิดค่าเข้ากันไปเหมือนเช่นเคย เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพนังนนมา ไหว้เสด็จพ่อหล่อห้าที่ป้อมพระจุลนะครับเนาะ ก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะปั่นปั่นจักรยานเสร็จก็ ก่อนกลับบ้านก็นั่ง ริมเจ้าพระยาริมทะเลนะครับเนาะ กินขนมนมเนยกินน้ำเป็นท่าก่อนกลับบ้านนะครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนกลับบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ธรรมชาติสวยๆงามๆนะครับเนาะจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะนานๆมองหน้ากันนะครับ เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ที่แนวทางเหมือนเดิม ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อ วันจันทร์ที่สามสิบมิถุนายนนะครับเนาะ สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ วาซามไม่ได้ลงคลิปให้ครับเนาะวาซามลงในช่องชุมชนนะครับเนาะ ไม่มีเวลานะครับเนาะ วันที่แล้ว วันจันทร์ที่ผ่านมาก็ เลขหกตัวนะครับเนาะหกสองห้าหกเจ็ดสาม หกสองห้าหกเจ็ดสามนะครับ เลขหกตัวนะครับเนาะ ก็สองตัวล่างก็ห้าหก สองตัวบนก็เจ็ดสามนะครับ สามตัวบนก็หกเจ็ดสามห้าหกก็หกเจ็ดสามนะครับ บ่าวสารามให้ไป เด่นสี่รองห้านะครับเนาะ เด่นสี่รองห้าก็เข้า เลขวิ่งห้านะครับ เลขวิ่งห้า แต่เสียดายนะว่าจับคู่ให้ไม่มีห้าหกนะครับ เลขเด่นทำงานครับเนาะเลขวิ่งทำงาน จับคู่ให้ห้าศูนย์ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้านะครับเนาะข้ามไปครับเนาะ ข้ามห้าหกไปเลย เสียดายครับเนาะเสียดาย ก็ย้ำนะเนาะซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้ก็ถ้าไม่ผิดพลาดมีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะมีลุ้นแน่นอน ถ้าไม่ชอบที่ประกบคู่ให้ก็อย่างที่เคยพูดประจำครับเนาะหกคู่ที่เหลือนะครับเนาะเอาไปจัดได้เลย หรือว่าได้ดีๆเด็ดๆมาจากไหนก็ไปประกบได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็มีเวลาอัดคลิปให้นะครับสำหรับคอลาวพัฒนา นี่ใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ไว้ดูเปรียบเทียบกับของตัวเองที่ทำได้หรือว่า ตัวเองหามาได้นะครับเนาะ ว่าใกล้เคียงกันไหมเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไหมก็ลองดูนะครับเนาะ เปรียบเทียบในการพิในการพิจารณานะครับ วันนี้เด่นเก้าเด่นแปดนะครับเด่นเก้าเด่นแปดจับคู่ก็เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสาม แปดหกแปดห้าแปดสี่แปดสาม ทวนกันนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้ถ้าเก้ามาก็เก้าหกเก้าห้า เก้าสี่เก้าสาม ถ้าแปดมาก็แปดหกแปดห้า แปดสี่แปดสามนะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่เก้าสี่เก้าห้า เก้าแปดนะครับเก้าสี่เก้าห้าแปดสี่ครับเนาะพูดผิดแปดสี่ เก้าสี่เก้าห้าแปดสี่ สามคู่นะครับเนาะสามคู่นี้ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้มีสามเก้าสี่สามเก้าห้า สองแปดสี่สองแปดห้านะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ สามเก้าสี่สามเก้าห้า สองแปดสี่ สามชุดนะครับเนาะสามชุด สี่ชุดเน้นให้สามคู่นะเนาะสามชุดนะครับเนาะสี่ชุด ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะของวัน พุธ ที่สองกรกฎาคมปีหกแปดครับเนาะแป๊บเดียวเร็วมากครับเนาะกุมภาไอ้กรกฎาคมแล้วค่อนปีแล้วครับเนาะค่อนปีแล้ว เร็วมากเลย จะเร็วไปไหนครับเนาะแป๊บเดียวเห็นปฏิทินแล้วตกใจนะครับเนาะ แป๊บเดียวเลย วันวันคืนคืนเร็วมากนะครับเนาะเร็วมาก ก็เหมือนเดิมครับเนาะสำหรับถ่ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ ก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ วันนี้มีสามคู่เหมือนเช่นเคยครับเนาะมีเก้าสี่ เก้าห้า แปดสี่ เก้าสี่ เก้าห้า แปดสี่นะครับ สามคู่ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะรอบสองทุ่มนะครับเนาะลาวพัฒนาก็มีเยอะนะครับเนาะลาวโน่นลาวนี่ต่างๆนานานะครับเนาะ ไม่ต่างจากฮานอยนะครับเนาะฮานอยก็มีเยอะนะครับเนาะ ห้าหกเจ็ดฮานอยจนจำไม่ไหวนะครับเนาะ ลาวพัฒนาก็ไม่แพ้กันนะครับตอนที่เราสองทุ่มนะครับเนาะ สองทุ่มยี่สิบยี่สิบห้า โดยประมาณรู้เรื่องนะครับเนาะ ก็ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้นะครับเนาะอย่างที่เคยบอกครับเนาะซื้อติดสองตัวนี้ไว้นะครับเนาะ ติดสองตัวนี้ไว้มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดติดสองตัวไว้คือเก้ากับแปดนะครับ เก้ากับแปด ง่ายๆเนาะถ้าว่า ถ้าใคร เอฟ ซี ตามบ่าวสามประจำว่าเลขเด่นบ่าวสามเข้าดีอยู่ นานๆผิดทีเลขเด่นแต่จับคู่เข้ามั่งไม่เข้ามั่งก็ เอาประกบเองได้เลยนะครับเนาะประกบเองได้เลย ก็สี่คู่ที่เหลือที่พูดให้มานะครับเนาะที่จับคู่ให้มาตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับเนาะเอาหกคู่ที่เหลือ ผมจับคู่ให้อย่างละสี่ชุดนะครับเนาะ อย่างละสี่คู่หลักแปดก็สี่คู่หลักเก้าสี่คู่ ถ้าไม่ชอบก็ตัดทิ้งทั้ง ทั้งสี่คู่ได้เลยนะครับเนาะ เอาหกคู่ที่เหลือมา จัดได้เลยนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าบ่าวสามจับคู่ไม่แม่นนะครับเนาะ แต่ถ้าชอบบ่าวสามก็อย่างที่บอกครับเนาะจัดไปแปดคู่นี้ งบน้อยก็สามคู่เหมือนเดิมครับเนาะประมาณนี้อ่ะฝากไว้คลิปนี้เนาะทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ